สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้นะฮะมิคกี้เสียรถสวยนะครับกำลังทำการลอกสติกเกอร์ wrap สำหรับรถที่ติดฟิล์ม wrap มาแล้วประมาณ สี่ห้า ปีเนาะสำหรับตรงนี้ถือว่าเริ่มลอกยากนะเพราะว่าตอนดึงเริ่มดึงแล้วเริ่มหลุดนะเริ่มลอกไม่ได้ออกมาเป็นแผ่นใหญ่ๆเพราะว่าตัวฟิล์มเริ่มเสียสภาพแต่ก็โชคดีครับที่ยังลอกง่ายนะครับแต่กับบางคันเนี่ยก็ที่ที่เคยบอกว่าถ้าโชคดีลอกไม่ได้ก็โชคดีลอกได้ก็โชคดีนะครับสำหรับคันนี้นะครับ Porsche Panamera S นะครับ ไฟหน้าเห็นอย่างนี้นะครับไม่ได้รื้อยากเป็นวิธีการรื้อที่ปกติ เพราะว่าตัวระบบการรื้อไฟหน้าของ Porsche เนี่ยง่ายมากไขนิดเดียวสามารถดึงออกได้เลยในส่วนที่เราไม่อยากรื้อเลยในส่วนนี้ก็คือเบ้ามือจับนะครับเราจะไม่รื้อแล้วก็โชคดีมากที่ร้านที่ติดติ๊กเกอร์ก่อนหน้านี้มาเขาก็ไม่รื้อเบ้ามือจับเหมือนกันอาจจะมีรอยในการตัดปะบ้างเล็กน้อยเป็นความปลอดภัยและ safety กับคนติดมากๆครับก็จะบอกว่าบางอย่างรื้อได้ ก็ดีไม่รื้อได้ก็ดีนะครับก็คันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันตอนจบครับสำหรับใครที่อยากจะเปลี่ยนสีรถนะครับแนะนำว่าดูด้วยว่ารถของเราเปลี่ยนสีมานานหรือยังนะครับเปลี่ยนไปแล้วเท่าไหร่แนะนำว่าต้องลอกออกทุกคันนะสติ๊กเกอร์นะครับไม่ได้อยู่คงทนถาวรถ้าลอกทันจะออกมาสวยงามอย่างนี้นะแต่ถ้าลอกไม่ทันก็จะออกไม่ได้เลยนะครับลอกยากไปเลยนะครับอันนี้ก็จะอีกหนึ่งตัวอย่างครับ ถือว่า limit เลยเส้นยาแดงผ่าแปดระดับหนึ่งนะก็ไม่ไม่ง่ายและก็ไม่ยากนะครับนี่เบ้ามือจับจะมีรอย primer เล็กน้อย ประมาณนี้เดี๋ยวเราพามาดูกันนะครับว่าหลังจากเสร็จสิ้นไปแล้วนะครับจะออกมาได้สวยงามขนาดไหนเดี๋ยวต้องไปเตรียมผิวต่อก่อนนะครับ สวัสดีครับ